สะเทือนอีก เจ้าของคลินิกโพสต์เดือด ยกสามีให้ดาราสาว ลั่นเวรกรรมมีจริง สาวแซ่บอย่างชีสเค้กเจ้าของคลินิกดังย่านปิ่นเกล้าออกมาโพสต์เดือด ข้อความนั้นดูเดือด ยกสามีให้กลางโซเชียล ร้อนระอุหนัก เมื่อมีการโพสต์ถึงดาราสาวคนหนึ่งคือเบนซ์โดยข้อความนั้นระบุว่าอยากได้มากใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ทำทุกทางเลยนี่ อยากได้ผัวชาวบ้านมากขนาด พี่ยกให้จ้า ไม่ต้องแอบกินกันแล้วนะ ฝากดูแลดีๆล่ะ อย่าให้มันกลับมาบ้านนะ เอาไปเลย ยกให้ พร้อมกับแท็กถึง IG เบนซ์มนชนก ซึ่งก็พบว่าเป็น IG ของนักแสดงสาวเบนซ์มนชนก ที่มีผลงานละครอย่างพยากรณ์ซ่อนรัก และเมียอาชีพที่กำลังออกอากาศ และก็มีผลงาน MV แพ้ทางของลามนูน รวมทั้งโฆษณาด้วย โดยสาวชีสเค้กนะครับยังได้โพสต์ด้วยว่าเวรกรรมมีจริง ลบให้นะคะ ไม่เจอวันนี้วันหน้าก็เจอจ้า ขณะที่ชาวเน็ตนะครับก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ถึงดาราสาวที่ถูกระบุดังกล่าวด้วย เมื่อเข้าไปดูใน IG ของดาราสาวเบนซ์นะครับก็พบว่ามีการตั้งค่าเป็นส่วนตัวไปแล้ว เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ